สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราอยู่ในเกม Dash World ใน Roblox เรามาดูกันว่าเขา ทำเป็นไง รอรอรอ โหหลุดนานจัง โอเคโหลดเสร็จแล้ว โอเคมาแล้ว โอเคมา เริ่มเกมนี้นะทุกคน โอ้ยเสียงดังมาก ไม่เอาไม่เอาไม่แล้ว เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมเพลงมันดังจัง เอ้ยทำไมเพลงมันดังจัง ป๊าป๊าทำไมเพลงมันดังอ่ะ
ปรับเอา
ยังไง
เกินไหมล่ะ ข้าง
เนี่ย
ไม่ใช่ ต้องตอนแล้วตกใส่หัว เดี๋ยวไปเรื่อง ตกแล้ว นี่มัน เกิน ดีเหรอ
เสียงดังไหมพี่ล่ะ โอเค
ดูก่อนเนี่ย
อ๋อมันก็ตาย
ดูก่อนเนี่ย
ไม่มีเมาส์ด้วย
ไปลดเสียงในเกมไม่ได้เหรอ
เฮ้ยทำไม อุ้ยง่าย
เกมมันต้องลดเสียงได้
หลบเหรียญไม่ได้โอ้โห นี่ก็เหมือนของจริง
ไม่
อันนี้มันของจริง ถ้าเกิดทุกคนยังไม่ได้ดูเราชนะก็อย่าลืมไปดูนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกันนะ